ร่วมมีส่วนร่วม นะครับมีส่วนร่วมทุกคน อะไรนะเมื่อวานนี้ร้อยหล่อเหรอเอาไม่หล่อได้ไงแต่งตั้งสี่ห้าชั่วโมง
แหวนห้าร้อยนะคะที่ฝากป้านกมานะคะเดี๋ยวป้านกมอบให้นะจ๊ะ
เมื่อวานหมาไปจับจ้างเลย
แม่แม่คนที่ถูกหวยนะแล้วก็แหวนคุณยาตานะคะหนูฝากแม่หายาไปสวมให้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝันดิ ฮะ ฝันว่าผู้หญิงใส่เสื้อ สีจิกๆมาถูกหวย
คนรวยคนรวยถูกหวยโอ้ยเขารู้แล้วถูกหวยเยอะถูกเยอะ
ฮะ ถูกไปเจ็ดหมื่นกว่าเลยเหรอ
เออ วันนี้ถูกหวยเจ็ดหมื่นกว่าวันนี้ปังมาก
ผมก็โดนไปห้าหมื่นกว่า เดี๋ยวหักผ่านให้หลังรายการนะเรื่องนี้คุยกันยาวเรื่องเงินเงินทองทองนี่ชอบนะ
อ่าแหวนของคุณยาตานะ
แม่ก็ชอบใช่ไหม อย่าสั่นถึงมือนะ อยู่กันมาขนาดนี้ยังสั่นอีก
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยว
กัดกันตลอดเลย ขอบคุณครับ
เนี่ยหมูไปแล้วค่ะ
ตกใจอะไรประธานกัดกันตลอด
ไวกว่าแม่อีกนะนั่ง
ไม่รู้เขาฝังใจอะไรที่ไหน
แม่นั่งข้างๆกันเขาไปแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อเขาไปแล้ว
ขอบคุณครับโอ้โห มีแต่สาวเสื้อเหลืองเลยวันนี้
ไปช้าใช่ไหม เยอะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยหมูแก่กว่า เขาไปไวกว่าอีกไหม ไอไอไม่ไป
อะไรนะ เมื่อวานนั่นตัวจริงหรือเปล่าเรียบร้อยจังเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิสัยจริงๆของไรอันเมื่อวาน
สดับรับฟัง
โปรดสดับรับฟังเออ
อ๋อเมื่อวานนั่นชายให้ตามพระเอกเหรอ ดังเลยใช่ไหมใช่ ลง TikTok เลยใช่ไหมโอเคโอเค ถ่ายแล้ว ถ่ายจนตันแล้วส้วมนะ ขอบคุณครับไปไปกันต่อจ้า
ซาลามจากใจนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับ บางตาสาวเรียงคนงามเหมือนดาวตัวน้องแก้มขาวสาวอิสลามไปบางคนนี้ เป็นคนงามไปบางปัญหาแต่การแม่ปิดนิ้ว ไม่มีนิ้วแล้วใส่อะไรเมื่อกี้ ที่มาที่สงกรานาวีน้องจะมารีสาวตอบตาที่นามน ถึงน้องใบดักสาวจะนักอีกคนถึงน้องที่วันน้องนี้ยังมียนสิ่งดีสิโตหน้ามนเมืองนารามีน้องมีน้าน้องก็ยาก็ยอมีน้องสิโตน้องหามีน้องด้วยงามใส่น้ำใส่ยอดให้มีอะไลำโบยำดีน้องปอรีปอรายังมียานาน้องปาที่มาดวงใจ น้องปาริดาในแก้วป่าเมืองพูนน้ำสอบสารุ่นมาเดือดเสียสุลาใหม่น้องดีน้องด้วยน้องยำโรยวิไลน้องฝากสลามสั่งอิสลามทั่วไป คิดถึงสามวัยสลามจากใจของเรา ขอบคุณครับ ลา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 แลบูซาบีแลบูซา ลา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 บูแลบูซาบีแลบูซา ลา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 อีนามูงอกาแซมูงอ ลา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 อีนามูงอกาแซมูงอ เขาจะเดินไปแล้วก็บังคับเขากลับมายืนใหม่ บางความสลามไปยังคนงามเมืองงามมาน้องแก้มขาวสาวอิสลามไปบังคำนี้คิดถึงคนงามไปบังปัญหาเป็นการดาทุกอย่างจึงฝากสลามไปถึงคนงามทุกคนน้องสาลีนาที่อยู่สุขานาวีน้องจากมารีสาวปากกาในนามน ถึงน้องใบดาสาวจะนะอีกคน สิปีสิโตหน้ามนเมืองนารา มีน้องมีนาน้องก็อยากก็ยอมีดอสิตอน้องหามีดอโดยนาใส่นับใส่มียอดเทวียลายังโบนยังดีน้องปอรีปอระใส่ให้หน่อย เดี๋ยวกลับไปใส่ที่บ้านได้ไหม ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับถึงไหนแล้วไม่รู้เพลงเนี่ย ปล่อยจบไปเลย
ได้ จ้ะห้าร้อยเก็บ
อ่าจบ
ไปแล้วเนื้อหายหมดแล้วแม่มาให้ของแล้ว ชวนคุยขนาดนั้น แม่แก้รอกันได้นะจ๊ะ แม่แม่แก้รอได้เลยนะ จบเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห แม่บอกว่าใส่หมวกให้หน่อย
อันถึงกับอึ้ง
ไม่ให้เกียรติตรงผมเลย
ใส่หมวกให้หน่อย <laughs> อันบอกเดี๋ยวไปใส่ที่บ้านนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องสองคนนี้ทำไมแต่งตัวน่ารักอ่ะ ร้องเพลงต่อจากพี่อั้นหรือร้องไปแล้ว ยัง
ไม่เป็นไรนั่งไปนั่นแหละนั่งไปนั่นแหละ
ร้องให้ฟังหน่อยสิ คนไหนคนนึงคนไหนเอาสองคนก็ได้มา
ลุกไปลุกมายิ่งบังหนูอะ
ร้องทั้งคู่เลยเหรอ ร้องทั้งคู่เลยไง
นักร้องที่ไหนอะ
ร้องเพลงอะไรล่ะ อ๋อ ถูกหวยห้าโอเคโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีแต่คนถูกหวยนะเนี่ย
หมอม้อยเขาถูก
หนูก็โดนกันแหละ พูดแล้วเจ็บ ต้องโทษคุณอาภาพรนครสวรรค์
อาภาพรเนี้ย
แม่เลขเด็ดเลขเด็ดเลขนี้รุ่นงวดนี้เป็นไง แม่ชอบห้ากับสองนะ
เออ
เอาละหนูซื้อเลยห้าสองสองห้า ห้า หนูลูกขอบคุณนะแม่ แป๊บนึงนะ ครับผม แป๊บนึงนะลูก
นี่เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
แต่ดูสองคนเราพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ของย่าข้างหลังเนี่ยแหละของย่าละอองดาว
อ่าเข้าแถวหน่อยนะจ๊ะ
ถุงเขาไม่ได้เอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาจะเอากลับยังไงถุงไม่ได้เอาไป
ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอคุยกับน้องสองคนนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่รอแป๊บหนึ่งนะ ครับ
แม่รัตดาห้าร้อยขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่งนะครับ ปีนี้จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะผู้ชายมา ขอบคุณครับผมครับมาลูก คุยหน่อยสิ
ใครจะแก้รอนะคะคุณแม่
ร้องเพลงอะไรกันวันนี้
น้องเรือหารัก
ร้องเรียนหารัก
ทักมาเลยนะ
หนูร้องอะไร
เพลงน้องทนายขอพรเพลงดังของน้องยุพินแต่งให้ครับ
ยาวไปนิดนึงขอสั้นกว่านี้เพลงชื่ออะไรนะ
น้องทนายขอพรครับ
อ๋อน้องทนาย น้องอะไรนะ
น้องทนายขอพร
น้องทนายขอพรเพลงหนูเองเหรอ นั่นไงเพลงของตัวเองด้วย
คุณติ๋วนะคะขอบคุณนะคะให้ไลอันห้าร้อยนะคะห้าร้อย
อ่ะยิงฉุบใครชนะ ร้องทีหลัง
<laughs> นะป้าสองร้อยขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่าชนะร้องทีหลังนะร้องก่อน โชว์สักนิดหนึ่งสักท่อนหนึ่งให้แม่แม่เขาฟังหน่อย
<laughs> เอออ่ะอ่ะ
สิบนิ้วน้อง น้อมไหว้ ก้ม กราบขอบารมี พระสุเม
ขอบคุณแม่อัธยานะคะวันนี้ไม่ได้ปักเลขนะแม่นะ เดี๋ยวโทรศัพท์หนูค้างหนูเลยไม่ปัก
แม่จริงเลยนะเรา
พี่หาตังค์แล้วน้องยังร้องไม่จบเลยพี่หาตังค์แล้ว
อ่ะน้องเรือหารักพร้อมไหมเนี่ย ซ้อมมาดีป่ะ
<laughs> ซ้อมมาดีไหม
แกะละเอียดไหม ฮะ ไม่ขนาดนั้นนะโอเคอย่าเครียดนะพูดเล่นๆอย่าไปเครียดพี่ เอออ่ะจัดไปสักหนึ่งครับ
ลองเรือมาหารัก
เออสองคนนี้เสียงดีเนาะเออ
สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ ประมาณนี้
เขินเขินประมาณนี้ครับอ่ะ
ประมาณ
ค่าเสียเวลา เห็นไหมล่ะเป็นนักร้องมาได้ตังค์อ่ะ งั้นก็เป็นน้องต่อไปนะ
<laughs> สอนน้องอ่ะสอนน้องอ่ะ
อ่ะเชิญนั่ง
เออเป็นนักร้องแล้วได้ตังค์เป็น
อ่าฮะ